ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตายหรือ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์โลกโซเชียล EP ที่ 4 ในตอน Jump Scare เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันสำหรับคนที่อยากรับชมโลกโซเชียลย้อนหลัง สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน Line TV เรื่องราวใน EP ที่ 4 ตอน Jump Scare เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง มีชื่อว่า The Common Sense ซึ่งมีกลุ่มไลน์ที่มีสมาชิกถึง 219 คน ทุกคนนั้นก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กัน ในทุกเช้าก็จะมีคนส่งสติกเกอร์ สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอาทิตย์ บางคนก็เข้ามาต่อว่าว่า สวัสดีอะไรทุกวันรำคาญ ซึ่งการอยู่ร่วมกันหลายๆร้อยคนนั้น ความคิดของแต่ละคนนั้นก็ช่างที่จะแตกต่างกัน และภาพจากในมุมสูงนี้ก็ถูกถ่ายจากโดรนของใครบางคน ซึ่งบนดาดฟ้าก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งห้อยขาอยู่บนดาดฟ้า และเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่ชั้นล่าง เจ้าของโดรนนั้นมีชื่อว่าเม่น เขากำลังเล่นโดรนเพื่อส่องดูอะไรบางอย่าง นิติบุคคลที่มาใหม่ เธอมีชื่อว่าแยม จึงเข้ามาเตือนเม่นว่า คุณใช่ไหมที่เป็นเจ้าของโดรนนั่น มีลูกบ้านหลายคนร้องเรียนว่ามันเสียงดังรบกวนคนอื่น เม่นจึงถามว่าคุณเป็นใคร ผมก็เล่นของผมอย่างนี้ทุกวัน เธอจึงแนะนำว่าเธอชื่อแยม เป็นนิติคอนโดที่เพิ่งมาใหม่ เธอขอให้เม่นหยุดเล่นโดรนเพื่อไม่ให้ลูกบ้านคนอื่นเขารำคาญ ซึ่งขณะนั้นเอง มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาและบอกว่านี่คุณเอาโดรนมาเล่นได้ยังไงคุณมีใบอนุญาตหรือเปล่า แยมจึงพยายามไกล่เกลี่ยและบอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะคุณลูกบ้าน ผู้ชายคนนี้จึงแนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าทนายบิ๊กโจ๊กหรือจะเรียกผมว่าทนายบิ๊กก็ได้ ซึ่งขณะที่ทั้งสองคนนั้นกำลังแนะนำตัวกันอยู่ เม่นก็ได้แอบเดินหายไป แยมเธอจึงเข้ามาในห้องนิติบุคคลเพื่อมาทำงานต่อ และแยมนั้นก็ได้เข้ามาในกลุ่มไลน์ของลูกบ้านด้วย ซึ่งพอเธอเข้ามาก็เห็นเม่นส่งรูปของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในห้อง 803 และถามคนอื่นว่ามีใครรู้จักผู้หญิงคนที่อยู่ในห้องนี้บ้างไหม ขอวาร์ปด้วยครับ มีหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากเจอเหมือนกัน อยู่ข้างๆห้องและได้กลิ่นแปลกๆมาจากห้องนี้บ่อยมาก เป็นกลิ่นที่ฉุนมากๆ แจ้งนิติไปแล้ว แต่ก็เงียบ และลูกบ้านบางคนก็บอกว่าบางทีก็ได้ยินเสียงผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันโครมคราม เป็นอะไรที่น่ากลัว เม่นที่อยู่ห้องตรงข้ามเธอ เขาจึงเข้าไปเคาะห้อง 803 และได้ยินเสียงคนเปิดเพลง ซึ่งเพลงนั้นก็เป็นเพลงภาษาอะไรก็ไม่รู้ แยมที่มองเม่นจากกล้องวงจรปิด จึงเข้ามาขัดขวางเม่นไว้ ว่าเม่นจะทำอะไร รบกวนลูกบ้านคนอื่นหรือเปล่า ขณะที่ทั้งคู่กำลังยืนคุยกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งกรีดออกมาจากห้องเม่นจึงพยายามเคาะว่าเป็นอะไรหรือเปล่าขณะนั้นเองก็มีเลือดไหลออกมาจากทางด้านล่างของประตูแยมจึงพยายามช่วยเม่นเคาะประตูและพยายามเรียกคนในนั้นว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเม่นกำลังจะนำถังดับเพลิงมาพังประตูแต่แยมก็ห้ามเอาไว้เม่นจึงส่งข้อความเข้าไปในกลุ่มไลน์ว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วมีกองเลือดเต็มหน้าห้อง803เลยทนายบิ๊กที่อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยจึงบอกว่าอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจและเขาก็ส่งข้อความเสียงมาบอกว่าถ้าเรื่องนี้ถึงตำรวจคอนโดของเราชื่อเสียงจะเสียหายและราคาจะตกหวบอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นและห้ามเข้าไปในห้องนั้นเด็ดขาดรอผมกลับไปเดี๋ยวผมจะจัดการเองขณะที่เมนและแยมกำลังยืนเถียงกันอยู่นั้นประตูลิฟต์ก็เปิดออกและมีผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่แว่นเดินออกมาเขาแนะนำตัวว่าเขาเป็นหมอมีชื่อว่านุ่นหมอนุ่นเข้ามาพยายามเรียกคนข้างในเพื่อให้เปิดประตูแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลยซึ่งขณะนั้นเม่นก็ได้หยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาทำการไลฟ์ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าห้องนี้และจู่ๆประตูก็เปิดออกเองหมอนุ่นแยมและเม่นก็เดินเข้าไปในห้องซึ่งทุกเหตุการณ์เม่นก็ได้ทำการถ่ายคลิปอยู่ตลอดเวลาเมื่อเข้ามาในห้องก็ต้องพบกับกลิ่นเหม็นเน่าที่แบบฉุนมากๆทั้งห้องมีกองขยะเต็มไปหมดแยมและหมอนุ่นจึงมองหน้ากันตอนที่เขามาหยุดอยู่ตรงหน้าตู้เย็นและถามกันว่าคุณคิดแบบที่ผมคิดหรือเปล่าหมอนุ่นจึงให้แยมเปิดประตูตู้เย็นเพราะเขาไม่กล้าเปิดเมื่อแยมเปิดประตูออกมาก็พบว่าในตู้เย็นนั้นไม่มีอะไรหมอนุ่นสังเกตเห็นว่าที่นี่ในห้องนี้มีศาลจีนแล้วก็มีข้าวของที่เป็นพวกกงเต็กเต็มไปหมดและหมอนุ่นก็ต้องตกตะลึงซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆก็มีผู้หญิงผมยาวเสื้อขาวโผล่มายืนแปะกับกระจกอีกข้างหนึ่งของห้องทำให้ทุกคนนั่นตกใจและคิดว่าผีหลอกจึงวิ่งออกมาจากห้องหมอนุ่นลื่นล้มตรงกองเลือดที่หน้าห้องจนทำให้พวกเขาได้รู้ว่าเลือดนั้นที่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่เลือดแต่มันเป็นน้ำหวานต่างหากแยมจึงบอกว่าหรือสิ่งที่พวกเราเห็นกันนั้นเป็นผีเมนจึงบอกว่าไร้สาระนะซึ่งขณะนั้นเองเสียงกรุ๊ปไลน์ก็ดังขึ้นที่โทรศัพท์มือถือของทุกคนพวกเขาจึงได้รู้ว่าตอนนี้ผู้หญิงในห้อง803ได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าและทำท่าเหมือนจะฆ่าตัวตายเธอเดินไปเดินมาและนอนเล่นที่ริมดาดฟ้าทุกคนในกรุ๊ปไลน์ก็ต่างพิมพ์กันเข้ามาต่างๆนานาว่าผู้หญิงคนนี้ว่าบ้าบ้างเมายาบ้างประชดผัวบ้างบางคนก็เตือนว่าใครจอดรถไว้ด้านล่างก็ให้ย้ายด่วนซึ่งเม่นก็ยังทำการไลฟ์สดเหมือนเดิมซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนจากอัดคลิปวิดีโอมาเป็นไลฟ์เข้าไปในกลุ่มไลน์เพื่อให้ทุกคนในกลุ่มได้เห็นแยมจึงโทรไปหาพี่นิติบุคคลที่เธอรู้จักที่หยุดงานอยู่ในวันนี้เธอจึงให้แยมจัดการเรื่องนี้ให้ได้ซึ่งขณะนั้นเองทนายบิ๊กก็ส่งข้อความเสียงเข้ามาในกลุ่มและบอกว่าให้ทุกคนอย่าถ่ายคลิปวิดีโอ และอย่าเผยแพร่ไปเด็ดขาดรอให้เขากลับไปก่อนเดี๋ยวเขาจะไปจัดการเองหมอนุ่นจึงตะโกนขึ้นไปและบอกว่าอย่ากระโดดลงมานะเดี๋ยวทุกคนข้างล่างเนี่ยเดือดร้อนกันหมดทำให้แยมและเม่นต่อว่าหมอนุ่นว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะไม่ห่วงชีวิตคนบ้างหรอหมอนุ่นจึงบอกว่าถ้าเขากระโดดลงมานิติบุคคลจะรับผิดชอบได้หรือเปล่าแยมกับเม่นจึงตัดสินใจที่ขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อจะไปเกลี้ยกล่อมให้ผู้หญิงคนนั้นถอยห่างออกมาจากริมดาดฟ้าคอมเมนต์ทุกคนในกลุ่มยิ่งพิมพ์เข้ามารัวๆว่านิติบุคคลจะรอให้มีคนตายก่อนหรอทำไมไม่จัดการกันสักทีหรือจะให้ลูกบ้านจัดการกันเองเม่นจึงเปิดประตูดาดฟ้าออกไปแต่ว่ามันคล้องโซ่อยู่เขาจึงออกไปไม่ได้และผู้หญิงคนนั้นก็มายืนอยู่ตรงหน้าประตูพอดีเม่นจึงบอกให้แยมนั้นไปตามหมอนุ่นมาเมื่อแยมออกไป เขาจึงหยิบเงินในกระเป๋าสตางค์และบอกกับผู้หญิงคนนั้นไปว่าช่วยตอบคำถามอะไรเราหน่อยถ้าตอบได้เดี๋ยวเราให้เงินเขาจึงถามไปว่าเธอชื่ออะไรเธอจึงตอบว่าเธอชื่อเมย์และเม่นก็ยื่นเงินให้กับผู้หญิงคนนี้เธอก็รับไปขณะที่ถามว่าเมย์อยู่ในห้องกับใครแต่หมอนุ่นก็เข้ามาขัดขวางเม่นเอาไว้ซะก่อนและบอกว่าการทำแบบนี้อาจจะเป็นการยั่วยุให้นางบ้านั่นมันยิ่งคลั่งยิ่งกว่าเดิมซึ่งขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นก็มีเสียงของเมย์ร้องแหกปากโวยวายแล้วก็มีเสียงอะไรบางอย่างหล่นลงไปข้างล่างดังโครมหมอนุ่นจึงรีบวิ่งลงไปข้างล่างและพบว่ากระถางต้นไม้หล่นลงหน้ากระโปรงรถของเขาพอดีเขาจึงบอกว่าแม่งเหมือนรู้ว่าเป็นรถกูอะแล้วใครจะรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นนิติบุคคลรับผิดชอบได้หรือเปล่าแยมจึงบอกให้ทุกคนหยุดไลฟ์ก่อนแล้วมาช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะทำยังไงไม่ให้สถานการณ์มันแย่ลงหมอนุ่นจึงบอกว่าถ้าไม่เป็นเพราะเม่นและแยมขึ้นไปยั่วยุผู้หญิงคนนั้นเขาก็คงไม่โยนกระถางต้นไม้ลงมาแบบนี้หรอกจนมีลูกบ้านหลายคนพิมพ์เข้ามาด่าทั้งเม่นและแยมหลังจากนั้นทนายบิ๊กก็กลับเข้ามาและบอกว่าห้ามเผยแพร่คลิปที่ทุกคนถ่ายเด็ดขาดไม่งั้นทางคอนโดมีสิทธิ์ฟ้องพวกคุณได้และก็เรียกตัวให้เม่นแยมและหมอนุ่นไปพบกับเขาเขาได้คุยกับทั้ง3คนว่าถ้าเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคอนโดจะเสียหายและราคาจะตกฮวบห้องก็ยังขายไม่หมดไม่ใช่หรอพวกเขาจึงบอกว่าเราควรจะห่วงคนมากกว่าไม่ใช่หรอทนายบิ๊กจึงบอกว่าไม่ใช่ว่าผมจะไม่ห่วงคนชื่อเมย์นะผมก็ห่วงเหมือนกับพวกคุณนั่นแหละที่จริงแล้วต้นเหตุที่ทำให้เธอเป็นแบบนั้นก็อาจจะเป็นเพราะเม่นก็ได้เพราะเม่นนั้นชอบเอาโดรนไปแอบถ่ายผู้หญิงที่เปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องบางทีคลิปของผู้หญิงคนนี้อาจจะหลุดไปจนทำให้เธออยากจะฆ่าตัวตายก็เป็นได้แยมจึงเอาโทรศัพท์ของเม่นมาดูและพบคลิปที่ถูกถ่ายจากโดรนถึงห้องผู้หญิงหลายๆคนแล้วมาเจอกับห้อง 803 ในคลิปนั้นเห็นว่าเมย์กำลังนั่งแพ็คของอะไรบางอย่าง เมื่อเมย์เห็นกล้อง เมย์จึงปิดหน้าต่างและปิดม่าน เมย์จึงบอกว่าพวกคุณเข้าใจผมผิดแล้ว มันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิด เมย์หมอนุ่น และทนายบิ๊กจึงจับเม่นไปขังในห้องนิติบุคคล ซึ่งขณะนั้นเองพวกลูกบ้านก็พากันโหวตและไม่สนใจการตัดสินใจของนิติบุคคลแล้ว ทุกคนต่างพากันโหวตว่าไม่ควรแจ้งความ เพราะอาจจะกลัวชื่อเสียงคอนโดเสียหายและขายไม่ได้นั่นเอง เม่นจึงต้องอยู่ในห้องนิติบุคคลเพียงผู้เดียว หลังจากนั้นพี่นิติบุคคลที่ลาพักร้อนอยู่ จึงโทรมาต่อว่าแยม ว่าแค่นี้จัดการไม่ได้หรอ ทำไมพี่ไม่อยู่แค่วันเดียว มันเละขนาดนี้ พรุ่งนี้แยมไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ เธอก็ตอบสั้นๆไปว่าค่ะ หลังจากนั้นเม่นก็กำลังจะนำค้อนมาทุบไปที่ประตูเพื่อหนีออกไป แต่แยมก็เปิดประตูเข้ามาพอดี เธอนำคีย์การ์ดมาด้วย เพื่อจะพาเม่นขึ้นไปบนห้อง 803 เพื่อหาความจริงกัน เม่นจึงถามว่าทำไมถึงมาปล่อยเขาล่ะ แยมจึงบอกว่าตอนที่จับเม่นมาขังไว้ คิดว่าถ้าเม่นรู้ความจริงอะไร เม่นก็น่าจะพูดออกมาแล้ว และพวกเขาทั้งคู่ก็ขึ้นไปที่ห้อง 803 กัน ซึ่งเม่นก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอคลิปเหมือนเดิม แยมที่เดินเข้าไปจนพบว่าห้องนี้ถูกนำกระดาษลังมาปิดตามรูแสงต่างๆของห้องไว้ เพื่อไม่ให้แสงส่องเข้ามา และไม่ให้ข้างนอกเห็นด้านในว่ามีอะไรเกิดขึ้น รวมถึงกล่องลังต่างๆ และกระดาษกาว เหมือนห้องนี้มีการแพ็คของอะไรจำนวนมาก แยมจึงสังเกตเห็นพวกกงเต็กที่วางอยู่ที่พื้น และรู้สึกแปลกๆว่าทำไมในห้องแบบนี้ถึงมีของแบบนี้อยู่ในห้อง เรื่องราวตัดขึ้นมาบนดาดฟ้า มีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาหาเมย์และยื่นอะไรบางอย่างให้กับเธอ เรื่องราวตัดกลับมาในห้อง แยม เธอจึงหยิบกงเต็กที่ถูกทำขึ้นมาเป็นทอง ในรูปของเรือสำเภาและแกะออกมาดู จึงพบว่าด้านในนั้นมันมีโคเคนอยู่ข้างใน และเรื่องราวก็เผยให้เราได้เห็นว่า คนที่ยื่นอะไรบางอย่างให้กับเมย์นั่นก็คือทนายบิ๊กนั่นเอง เขาได้ยื่นโคเคนให้กับเมย์และบอกว่ารับไปสิ อยากได้ไม่ใช่หรอ เมย์จึงยื่นมือขึ้นมารับ เขาจึงพยายามจับตัวเมย์ เมย์กำลังจะวิ่งและกระโดดลงไป แต่เขาก็ทุบไปที่หัวของเมย์จนเมย์สลบไป ทุกคนต่างชื่นชมในพฤติกรรมของทนายบิ๊ก ส่วนแยมนั้นก็พยายามค้นข้าวของในห้อง พอเธอเปิดประตูตู้ออกมา และพบกับหุ่นลองชุดที่มันร่วงลงมา จนทำให้เธอตกใจและถอยหลังไปชนกับประตู จนเธอสลบไป เมื่อเธอฟื้นขึ้นมานั้น เธอก็พบว่ามีใครบางคนกำลังเข้ามาในห้อง นั่นก็คือทนายบิ๊กกับเมย์นั่นเอง เมนจึงเอามือมาปิดปากแยม และดึงตัวเธอเข้าไป ทนายบิ๊กเธอจับตัวของเมย์โยนลงที่พื้น และบอกว่ามึงแอบเอาของกูไปเล่นอีกแล้วใช่ไหม กูบอกแล้วไงว่ามึงมีหน้าที่แพ็คไม่ใช่ให้เอาของกูไปใช้ เขาเอามือตบหน้าเมย์อย่างแรงหลายๆ ครั้ง เหมือนเป็นการสั่งสอน เมย์จึงพยายามหนีเข้าไปในห้องน้ำแต่ประตูห้องน้ำมันล็อกอยู่ จึงทำให้ทนายบิ๊กสงสัยว่าใครอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า เขาจึงพังประตูเข้ามาและพบกับเม่นและแยมที่แอบอยู่ในห้องนี้ เขาจึงถามว่านี่คุณเอาของผมไปหรอ เอาของผมคืนมาเดี๋ยวนี้ เม่นจึงแกล้งบอกไปว่าของที่คุณว่าเป็นสแตมป์หรือเปล่า คุณนี่ท่าทางจะแพ็คของเยอะนะ ทนายบิ๊กจึงบอกว่าอย่ากวนตีน เอาของผมคืนมา แล้วก็หุบปากให้สนิทซะ เม่นใช้โอกาสนี้ดันตัวทนายบิ๊กออกจากห้องน้ำและบอกให้แยมพาตัวเมย์ออกไป ทนายบิ๊กจึงหยิบหุ่นลองชุดมาทุบไปที่ตัวของเม่น และเขาก็วิ่งตามแยมออกมาที่หน้าห้อง จนได้พบกับกลุ่มตำรวจที่หมอนุ่นนั้นพามา เขาพยายามปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไร คุณตำรวจอย่าไปเชื่อไอ้หมอโรคจิตนี้นะ หมอนุ่นจึงบอกว่า ถึงผมจะเป็นหมอโรคจิต แต่ผมก็มีเชื้อสายจีนมาจากราชวงศ์ฮั่น คุณไม่ใช่ราชวงศ์ฮั่นทำไมถึงมีเรือสำเภาไว้ครอบครอง และหมอนุ่นก็หยิบกงเต็กเรือสำเภานี้ขึ้นมา ทนายบิ๊กได้เห็นเข้า เขาถึงกับตกใจ และโวยวายออกไปว่าไอ้ยานี่มันไม่ใช่ของผมนะ ผมถูกใส่ร้าย หมอนุ่นจึงแกะเรือกงเต็กอันนี้ออกมา ซึ่งข้างในมันก็ไม่มีอะไรเลย เขาจึงบอกกับทนายบิ๊กไปว่า ผมยังไม่ได้บอกเลย ว่านี่มียา และเม่นที่เดินออกมาจากห้อง เขาก็เปิดคลิปที่เขาแอบถ่ายเอาไว้ ในตอนที่ทนายบิ๊กนั้น พูดขู่เมย์ไปว่า มึงเอาของของกูไปใช้ใช่ไหม มึงมีหน้าที่แพ็คอย่างเดียว ใครให้มึงเอาของกูไปใช้ ทนายบิ๊กกำลังจะเข้าทำร้ายเม่น ตำรวจก็เข้ามาล็อกตัวเขาเอาไว้ซะก่อน เรื่องราวทุกอย่างจึงจบลงด้วยดี คนในกรุ๊ปต่างก็พากันประณามในพฤติกรรมอันเลวทรามของทนายบิ๊กว่าเป็นทนายคงไม่รวยพอถึงกับลงทุนเปิดห้องไว้ทำการค้าอีก และเมย์ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หมอนุ่นจึงมาทำแผลให้กับเม่น และแยมก็เข้ามารับไม้ต่อในการช่วยประคบแผลให้กับเม่นด้วยเช่นกัน ทั้งคู่จึงคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมหมอนุ่นถึงพาตำรวจมาได้ แยมเธอจึงบอกว่าเธอเป็นคนบอกหมอนุ่นให้พาตำรวจมาเอง เพราะเธอสงสัยทนายบิ๊กตั้งแต่ตอนที่เราคุยกัน และเรายังไม่ได้บอกใครเลย ว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อเมย์แต่ทนายบิ๊กนั้นกลับเรียกชื่อเมย์ขึ้นมาทำให้เธอรู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากล จึงบอกให้หมอนุ่นนั้นเรียกตำรวจมา เม่นจึงชมแยมไปว่าเธอเก่งมากๆเลย แยมจึงบอกว่าเธอคงต้องไปแล้ว และวันพรุ่งนี้ก็คงไม่ได้มาทำงานอีกแล้วแหละ และเธอก็เดินจากเม่นไป หลังจากที่แยมมาเก็บของเพื่อที่จะออกจากงาน พี่นิติก็โทรเข้ามาบอกเธอว่าให้รีบกดดูลิงก์ที่พี่ส่งให้เลย ไอเพจนี้มันเอาคลิปในคอนโดของเรา และข้อมูลเกี่ยวกับคอนโดของเราไปแฉหมดแล้วทำไมมันถึงเอาไปได้ ซึ่งเพจที่ส่งมาให้นั้นมีชื่อว่าข่าวโซเชียล ในเพจมีการนำรูปของเมย์ที่ถูกถ่ายจากโดรนในมุมสูง และได้เปิดเผยเนื้อหาทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในคอนโดนี้ให้กับทุกคนได้รับรู้ จนมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่ายอมใจเลยแอดมินอุตส่าห์ลงทุนไปเช่าคอนโดเพื่อสืบเรื่องนี้เลยเหรอ เรื่องราวจึงย้อนให้เราได้เห็นว่าที่จริงแล้วเม่นนั้น ตอนที่เขาถูกขังในห้องนิติ เขาได้แอบขโมยข้อมูลของคอนโดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเม่นก็ได้เก็บข้าวของและย้ายออกจากคอนโดนี้ทันที ซึ่งก็มีคอมเมนต์เข้ามาอย่างไม่หยุดว่ารักเพจนี้มาก ตามติดทุกวัน นิติแม่งกากสัสๆโดนหลอกอย่างง่าย คอนโดดังนะเนี่ย แยมพยายามติดต่อเม่น แต่ก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้ สุดท้ายคนในคอมเมนต์ก็นำชื่อของคอนโดออกมาเปิดเผย เม่นที่เป็นแอดมินเพจจึงตอบทุกคนไปว่าขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันเป็นหูเป็นตา และปกป้องความถูกต้องนะครับ และเรื่องราวโลกโซเชียล EP ที่ 4 ตอน Jump Scare ก็จบลง ทุกคนคงไม่งงกันใช่ไหมครับ ว่าเนื้อหาในตอน Jump Scare นี้ มันเป็นเหมือนการหลอกกันไปกันมา ทนายบิ๊กเปิดห้องอีกห้องหนึ่งเพื่อให้ผู้หญิงที่ชื่อเมย์นั้น อยู่เพื่อแพ็คของ เพื่อเขาจะได้แอบขายยาที่เขาซุกซ่อนเอาไว้ ส่วนเม่นนั้นก็เป็นเจ้าของเพจข่าวโซเชียลที่แอบเข้ามาสืบนั่นเอง หลังจากนี้เราคงต้องคิดกันไปเองแล้ว ว่าจะมีคนตามแอดมินข่าวโซเชียลนี่เจอหรือเปล่า และเม่นเขาจะโดนทางคอนโดฟ้องไหม อันนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันนะครับ เพราะทางซีรีส์ได้ทำให้เราคิดต่อไปเองนะครับผม เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้น ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป